อ่ะวันนี้ชายฝั่งนะครับ Aliyah 84 เกมไม่หนักมากนะครับใส่ PE 08 เท่านั้นนะเลาะข้างขดนะครับวันนี้เกาะ ตกสากน้อยแล้วก็อะไรก็ตามที่มาสวบเราอาจจะเป็นปลาเสียดก็ได้สละก็ได้กระพงก็ได้ มาเลย โอ้โห คือลายมันสวยมากเลยทุกคนดู น้ำดอกไม้ เย้โหอันตรายมากทุกคน สากเหลืองน้ำดอกไม้ฟันมันเยอะเบ็ดก็เยอะด้วย นะ แต่เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งแล้วนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอามาเล่นกับคอนต้า โอ้ไม่อันตรายมากดูดิเหยื่อโดนมือเลยเนี่ยต้องดึงสายตึงไว้ บาราคูด้าของตัวละ คือ ว้า